พี่เข้มเชื่อว่าถ้าพี่เข้มอ่านโพสต์นี้จบให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆต้องเดือดปุดๆๆแน่ๆเลย แต่ก่อนอื่นพี่เข้มอยากจะบอกให้ใจเย็นๆก่อนครับ สมมุติว่าเราติ้งต่างว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านความรัก ถ้าเกิดว่ามีเคสแบบนี้เข้ามาหาเราเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เราควรทำเลยเนี่ย เราต้อง ต้องมองอย่างเป็นกลางนะครับ เราจะไป เอ่อ สอนศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยให้เขาอะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นอะไรที่มันอันตราย โอเค เราสามารถเตือนได้ <coughs> แต่ไม่ใช่การสอนศีลธรรมนะครับ อ่ะ โพสต์นี้นะครับ เขาบอกว่าทำยังไงดีค่ะ เราอยากมี Sex กับคนอื่นมากกว่าแฟนตัวเอง เราอายุ ยี่สิบสี่ นะคะ ตามนี้ค่ะ เราไม่ได้อยากรู้สึกแบบนี้เลย แต่พอเรานึกถึงแฟนตอนมีอารมณ์คือมันหมดอารมณ์ไปเลย เราไม่อยากเป็นคนแบบนี้เลยอะ แต่เราก็ขาดเรื่องเนี้ยไปไม่ได้ เรามีความรู้สึกแบบที่ว่าอยากลองกับคนนี้อยากลองกับคนใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยเป็น เพิ่งมาเป็นค่ะ ปีกว่าๆ คนคนนี้คงเก็บความอัดอั้นใจนะครับ แล้วก็โพสต์นะในฐานะของสมาชิกไม่ระบุตัวตนนะครับ ชาวบ้านเข้าไปด่ากันเต็มเลย <laughs> เจ้าของโพสต์น่าสงสารมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้เรียนเกี่ยวกับ เรื่องความรักนะ ได้เรียนเกี่ยวกับจิตใจมนุษย์เนี่ยนะครับ เรื่องพวกนี้มันอธิบายได้ แล้วมันทำความเข้าใจได้ ดังนั้นก่อนที่จะด่า <laughs> เพื่อนๆที่ฟังเรื่องนี้แล้วก็อย่าเพิ่งด่า <laughs> ให้ใจเย็นๆ แล้วลองฟังดูก่อน อ่ะ ลองฟังดูสิ่งที่พี่เข้มพูดนะ จริงๆอ่ะ เรื่องนี้พี่เข้มเคยพูดแล้วในความรักภาคทฤษฎี ชแนลของเราอ่ะมีแปะเรื่องนี้เอาไว้นะครับ เป็นคลิป เป็น เอ้ย เป็น เออ เป็นคลิปน่ะ เป็น playlist เลยนะครับ ลองเข้าไปเปิดดูได้นะครับ คือเรื่องทฤษฎีสามเหลี่ยมความรัก มีนักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะครับ ที่กล่าวเรื่อง กล่าวถึงเรื่องความรักเนี่ยว่ามันมีสามด้านนะครับ คือทฤษฎีสามเหลี่ยมความรักของสเติร์นเบิร์กครับ ด้านที่หนึ่งก็คือ passion คนเราเนี่ยจะชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีความวาบหวาม มันมีความเร่าร้อน มีอารมณ์รสเพศอยู่ในนั้น มีความตื่นเต้น มีสิ่งใหม่ๆ มีอะไรที่มันแบบ อื้อหือ มัน มันกระชุ่มกระชวย มันกระตุ้นนะ ไอ้เรื่องแบบนี้มันต้องมีนะครับ เนี่ยคือมุมของ passion ความรักต้องมีด้านนี้นะ ถ้าไม่มีด้านนี้คืออยู่แบบเพื่อน สมมุติว่าเรามีเพื่อนคนคนหนึ่งเป็นเพื่อน เรามีเพื่อนเนี่ยเราก็จะไม่ไปอยากกอดจูบดูดดื่มกับเพื่อนเราใช่ไหม <laughs> ถ้าเราอยากมีกอดจูบดูดดื่มแปลว่าเราคิดเกินเพื่อนครับ คือเรามีเพื่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้มี passion กับเพื่อน แต่มันจะมีความ ผูกพันแบบเพื่อน ใช่ไหม ดังนั้นนะครับความรักจะต้องมี passion ด้วย แล้วเนี่ยเท่าที่ดูคนโพสต์เนี่ยบอกว่าเพิ่งมาเป็นปีกว่าๆแล้วเขาหมด passion อันนี้คือการหมด passion ในความรักนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปด้านที่สองนะครับของสามเหลี่ยมความรักนะครับก็คือด้าน intimacy ความรักเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีความผูกพัน มีความใกล้ชิดสนิทสนม เขาคนนั้นเนี่ยจะได้เป็นคนรู้ใจของเรา นะ คือไม่ใช่ว่ารู้ใจทุกเรื่องแต่ว่า มันมีความแบบ harmony อ่ะ ความปองดองเนี่ยสมัครสมานสามัคคีไปทางเดียวกันอ่ะ คือความเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านที่สามคือ commitment ความรักเนี่ยจำเป็นจะต้องมี ข้อตกลงข้อผูกมัดหรือว่าข้อสัญญาว่าเราสองคนจะตกลงกันอยู่ในสถานะไหน เป็นแฟนกันนะเป็นแฟนกันแล้วต้องมีข้อตกลงใดๆบ้างเนี่ย commitment ก็ต้องมีนะครับ หากว่าสามด้านนี้ขาดหายไปสักด้านไหนด้านหนึ่ง มันก็จะไม่ครบองค์ประกอบของความรัก ซึ่งมันทำให้เหมือนขาดอะไรสักอย่างไป ความรักของใครหลายคนเนี่ยตรงเนี้ยขาด passion เห็นไหมจากคนที่มาเล่าเรื่องให้เราฟังเนี่ยอุ้ยเขาขาด passion ในตัวแฟนเขานะ พอเขามีอารมณ์ปุ๊บเขาคิดถึงแฟนเขาหมดอารมณ์ไปเลย ของพวกนี้มันเกิดจากอะไรมันมันมันเกิดจากหนึ่งคือความชาชิน อย่างเราเนี่ยเจอแฟนเราเนี่ยโอ้โหเจอทุกวันทุกวัน มันจะเริ่มชาชินมันก็จะเริ่มเกิดความเบื่อขึ้น เอ่อแฟนเราอาจจะไม่แต่งตัวไม่ไม่ได้มีความแบบ กระตุ้นเร้าอ่ะเออมันมันไม่ได้ดึงดูดอีกต่อไปแล้วอ่ะ ความชาชินอยู่ด้วยกันบ่อยๆเห็นหน้ากันทุกวันพวกเนี้ยมันทำให้หมด passion ได้ ประเด็นคือว่าเฮ้ยพี่เข้ม คนเราอ่ะเป็นแฟนกันมันอยู่บ้านเดียวกันนะมันก็ต้องเห็นหน้ากันทุกวันไม่ใช่เหรอ เออมันมัน มันยังไงล่ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ถ้ามัน ต้องหมด passion อย่างเงี้ย มันต้องเจอหน้ากันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ต้องหมด passion ปกติอยู่แล้วนะครับ มันมีวิธีเติม passion ซึ่งวันนี้พี่เข้มจะเอามาฝาก พี่เข้มได้คอมเมนต์เอาไว้ในกระทู้เนี่ยได้ได้เสนอทางเลือกเอาไว้ให้เขาว่าถ้าเราอ่ะอยากจะลองกับคนใหม่ๆเนี่ย คือเราก็สามารถทำได้ ด้วยการแบบเออเลิกเลิกจีบเพราะว่าไม่งั้นมันเอ้ยเลิกเลิกจีบอ่ะเลิกเลิกกับคนคนนี้แล้วก็เริ่มไปจีบคนใหม่ นะครับมันจะได้ไม่คาราคาซังดึงคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับ ความรักที่มีปัญหาเนี่ยก็มักจะเป็นความรักที่ ฉันชอบคนนี้นะแต่คนนี้ไปเดินช้อปปิ้งด้วยสนุกดีแต่อีกคนนึงก็มีอีกด้านนึงที่มันดีสรุปว่าคือจะเอาทุกคน <laughs> เห็นไหมนี่คือมีปัญหานี่คือหลายใจ แต่ว่าเราต้องหาคนที่แบบมันมันสุดจริงๆอ่ะ ในในความรักอ่ะ แล้วก็เลือกคนคนนั้นนะครับ วิธีเพิ่ม passion ที่พี่เข้มเอามาฝากนะครับว่า ถ้าหากว่าเราอยากไปต่อกับแฟนของเราคนนี้นะครับ เราสามารถปลูก passion ขึ้นมาได้นะครับ จากหนึ่งคือการแต่งตัวแนวใหม่ ทั้งเราและเขานะ เพราะถ้าเราแต่งตัวใหม่อยู่คนเดียว แล้วเขาใส่เสื้อแบบมอซอ แล้วแบบมัน มันดูไม่สเปค มันดูแบบ <laughs> มันดูไม่น่ารักเลยเนี่ย คือมัน มันยิ่งแบบ มันยิ่งไม่ช่วยอ่ะ คือเราดูดีแต่เขาดูเท่าเดิมอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีปัญหาได้นะ ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ แต่งตัวด้วยก็ดีเหมือนกันเนาะ อีกอันนึงก็คือหุ่น รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหุ่นสีผิวพวกเนี้ย เป็น เป็นเรื่องทางโลก ก็คือมันกระตุ้น passion ดีนักแล นะครับ ดังนั้น เออ น้ำหอมใช่ไหม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส กลิ่นอย่างเงี้ย โอ้โห กลิ่นตัวแรงหรือเปล่าใช่ไหม เสียง แต่บางคนเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่า ตอนที่เลือกคบมาเป็นแฟนอะ เราอยู่ในอารมณ์เชิงลบใช่ไหม กำลังทุกข์ใจ พอเลือกคบมาเป็นแฟนปุ๊บเนี่ย เงยหน้าขึ้นมาจากอารมณ์โศกอีกทีนึงเนี่ย คนที่เป็นแฟนเราอะไม่ได้ถูกใจเราแล้ว <laughs> ไอ้เรื่องตรงเนี้ยก็อาจจะเปลี่ยนไม่ได้ ก็คือคงต้องตัดใจแล้วก็เลิกกันไปจริงๆ ก็ ก็มีเหมือนกัน นะครับ หุ่นอย่างเงี้ย เออ วันหนึ่งเคยผอมวันหนึ่งอ้วนฉุขึ้นมาแล้วมันหมด passion อย่างเงี้ย แล้วก็ชอบมาบ่นกัน ทำไม ทำไมมองกันแค่หุ่นล่ะ ชีวิตเนี้ยมองแค่นี้หรือไง ไม่มองความดีบ้างหรอ เนี่ย passion อะ ความดีไม่ได้กระตุ้น passion นะ แต่ความดีทำให้ intimacy มันยืด มันยืดยาว ความรักมันยืดยาว แต่การ spark อะ มันต้องมี passion นะครับ การทำอะไรใหม่ๆด้วยกัน เช่นการพาไปเรียนภาษาทำอาหาร ลงคอร์สเพิ่มเติม มีงานอดิเรกอะไรใหม่ๆก็ทำร่วมกันเพิ่มเติม สิ่งเหล่านี้นะครับ นะ ก็จะทำให้เรากับเขามี passion ข้อต่อไปคือการแยกกันบ้าง ชั่วคราว คู่รักบางคู่ใกล้ชิดกันเกินไปอ่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ตัวติดกันตลอดอ่ะ มันทำให้หมดความคิดถึง ซึ่งไอ้ความคิดถึงนี่แหละมันดึง passion อารมณ์เหมือนของตายอ่ะ ตื่นมาก็เจอหน้ากัน จะนอนก็เห็นกัน อะไรก็เจอกันตลอด ติดกันตลอดเลย คนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะคิดถึงคนข้างหน้าได้นะครับ แล้วความคิดถึงเมื่อมันไม่เกิดมันก็จะหมด passion ดังนั้นจึงต้องมีการสร้างระยะห่างเล็กน้อย เช่นขอตัวนะไป เอ่อ ไปเที่ยวกับเพื่อนทุกๆคืนวันศุกร์ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็ต้องเป็นได้ มันก็ต้องทำได้ อ่า การมีเพื่อนในที่นี้หมายถึงว่า เอ่อ เพื่อน เพื่อนสาว อย่างเป็นผู้หญิงก็ไปกับเพื่อนด้วยกัน เป็นผู้ชายก็ไปกับเพื่อนผู้ชาย มันจึงต้องมีเวลาห่างกันบ้าง แต่ไม่ได้หมายถึงว่าแยกกันอยู่นะ แต่ห่างกันบ้าง แล้วก็อีกอันนึงคือการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหึงเล็กน้อย ก็จะเป็นการกระตุ้น passion ของอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าให้ไปมีชู้นะ แต่หมายถึงว่า เอ่อ เรามีชีวิตเป็นของตัวเอง ยังมีเพื่อนเพศเดียวกันบ้าง มีเพื่อนต่างเพศมาคุยบ้าง มันเป็นเรื่องปกติ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งมาคุยกับเราอ่ะ แปลว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์ สวย หรือว่าหล่อก็ได้ แล้วเวลาแฟนเราเห็นเนี่ย เขาก็จะแบบ โอ้ย รู้สึกว่า เออ มีค่าจังเลยอ่ะ โลกทั้งใบก็อยากเลือกเธอ ฉันคิดไม่ผิดนะเนี่ยที่ฉันเลือกเธอมาเนี่ย มันเป็นการเพิ่ม passion อีก แต่ทีเนี้ยฝ่ายชายของเรื่องเนี้ย เขาอาจจะไม่ผ่านสักข้อเลย <laughs> คือไม่มีอะไรใหม่ๆหรือจืดๆทำแต่งานอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือบางทีอาจจะหมดรักแล้วอ่ะ แล้วรู้ตัวอีกทีว่า เออ ฉันก็ไม่ได้รักคนคนนี้เนี่ย เราก็อยากหาคนใหม่นะครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ดังนั้นนะครับ วิธีที่พี่เข้มให้ไปเนี่ยเป็นการปลุก passion เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ไม่บังคับนะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าถามว่าแบบมัน มันปลุกไม่ขึ้นจริงๆ เราก็ไปหาแฟนใหม่ที่เขาโดน เขามี passion ให้เรา คือทำให้เรามี passion กับเขาอะ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่แบบพูดแล้วก็เจ็บปวดเนาะ แต่ก็เป็นตัวเลือกที่เลือกได้นะครับ มันก็เป็นตัวเลือกที่เลือกได้นะ ในมุมกลับกันนะครับ ชายเป็นหญิง หญิงเป็นชาย คลิปนี้สามารถเอาไปใช้ได้หมดเลย เนี่ย อย่างความรักของเจ้าของโพสต์เนี่ย เหลือ intimacy กับ commitment ไม่มี passion แปลว่ามันเหมือนอยู่กันแบบเพื่อนแล้วอะ เออ คือฉันไม่ได้อยากกอดจูบดูดดื่มเธออะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นทฤษฎีสามเหลี่ยมความรักสามารถอธิบาย แล้วก็ให้คำตอบเรื่องนี้ได้ อ่า ดังนั้นพี่เข้มจะไม่ได้ เอ่อ เลือกให้นะครับ ไม่ได้เลือกให้ว่าควรจะรักหรือไม่รักใครดี อาจจะถึงที่สุดแล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากมีความรัก เราหักห้ามใจไม่ได้ เรารู้สึกว่า เอ่อ เรารู้สึกว่าคนนั้นก็ไม่สุด คนนี้ก็ไม่สุด ไม่สุดสักคนเลยนะครับ ความรักมัน มันมีไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ ถ้ามันเป็นขั้นนั้นจริงๆ และเป็นขั้นหนักจริงๆ แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีปัญหาจริงๆ และคลิปนี้เอาไม่อยู่จริงๆครับ คุณรู้สึกว่าคุณต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อะไรเรื่อยๆ และฉันไม่ชอบชีวิตแบบนี้เลย คุณสามารถขอคำปรึกษานะครับ จากผู้เชี่ยวชาญด้านความรัก จากนักจิตวิทยานะ คุณสามารถขอคำปรึกษาจากพวกเขาเหล่านั้นได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับความรักนะครับ channel ของเรานะครับ อู่ซ่อมความรักนะครับ จะยินดีที่จะ support ในทุกๆความรักของเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ก็ลากันไปนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีด้วยครับ